พี่น้องกำลังเกิดงามๆเลยค่ะ สวยมากเลย จุบุจุบุจุบุ อันนี้ก็แม่นเห็ดบ่พึงประสงค์ค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่จะแม่นดอกแดงสีสวยงามเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแหน่เพิ่นน่ะ สีสวยงามปานว่าทาลิปสติกไว้ค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้กับช่องของย่าจ๋าสวีเดนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ย่าจ๋า อันอยู่ในบ้านสองมื้อแล้วค่ะฝนตกมันหนาวมันลมบ่ได้ออกมาบัดมื้อนี้สิพามาย่าง ออกกำลังกายมาหาเก็บเห็ดนำสิได้หรือบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องมาตามมานำกันกับย่าจ๋าเนาะค่ะเนาะถ้าก่อนสิตามไปเก็บเห็ดนำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ย่าจ๋านำเด้อค่ะเด้อพาเบิ่งโคกเบิ่งป่าบ้านเพิ่นของประเทศสวีเดน หญิงไทยในต่างแดนค่ะพี่น้องมามาตามกันมาค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ